สวัสดีครับ พระคัมภีร์ก่อนอาหารวันนี้ เสนอหัวข้อเรื่องพระเจ้าทรงดูแล สดุดีบทที่104ข้อ27ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการดูแลของพระองค์และเราขอพระองค์ ตรัสผ่านพระวจนะพระองค์วันนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้คุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณได้รับประทานอาหารหรือยังครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงดูแลคุณครับพระเจ้าทรงประทานอาหารให้กับคุณครับพระเจ้าในสดุดีบทที่104บอกอย่างนี้นะครับว่าพระเจ้าทรงดูแลสิ่งที่ได้ทรงสร้างครับ เราก็เริ่มต้นคล้ายๆกันนะครับสรรเสริญพระเจ้านะครับ แล้วเราเองก็ติดคำนี้ตลอดนะครับว่าชีวิตเราเกิดมานะครับเราสรรเสริญพระเจ้าเรารับใช้พระเจ้านะครับเรามาดูสดุดีบทที่104ข้อ27ด้วยกันนะครับ สดุดี104ข้อ27บอกอย่างนี้ครับว่าสิ่งทั้งหมดนี้แหงนหาพระองค์ เพื่อให้พระองค์ประทานอาหารแก่มันตามเวลา พี่น้องครับสิ่งทั้งหมดเหล่านี้คืออะไรครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับพระคัมภีร์พูดอย่างนี้ครับว่า พระเจ้านะครับทรงให้น้ำพุขึ้นมานะครับ พระเจ้าสร้างโลกนะครับพระเจ้าให้มีน้ำพุไหลนะครับไหลมาให้สัตว์ป่าได้ดื่มครับ ให้สัตว์ป่าได้ดื่มที่ริมน้ำนกได้สร้างรังครับสร้างกิ่งไม้พระเจ้ารดภูเขาครับแล้วโลกก็ได้รับผล นะครับก็คือมีหญ้างอกขึ้นมาเพื่อสัตว์ครับ แล้วก็ให้ผักกับมนุษย์ได้เพาะปลูกครับ ให้เกิดอาหารจากแผ่นดินครับแล้วก็ให้ องุ่นครับแล้วก็มนุษย์ก็มาหมักเป็นเหล้าองุ่นนะครับ มีน้ำมันครับมาจากพืชครับทำให้หน้าเขาทอแสงแล้วก็เป็นยารักษาโรคครับ ให้อาหารครับเกี่ยวข้องกับเรี่ยวแรงใจมนุษย์ครับอาหารก็มาจากแผ่นดินทั้งนั้นเลยครับ ต้นไม้ก็ได้รับอาหารนะครับ ต้นไม้ก็เป็นอาหารของสัตว์ต่อไปนะครับ นกก็สร้างรังนะครับแล้วก็ มีภูเขามีเลียงผาแล้วครับมีสิ่งมีชีวิตต่างๆครับ พระเจ้าให้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ครับแล้วก็ สัตว์ต่อมานะครับข้อ21สิงโตครับออกหาเหยื่อเวลากลางคืนครับดวง อาทิตย์ขึ้นมันก็ไปครับ มนุษย์ออกไปทำงานครับตอนเช้าครับ ทำภารกิจเขาจนเวลาเย็นครับก็ได้รับอาหาร จากผลผลิตที่เขาทำครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้พระเจ้า เป็นผู้เริ่มต้นให้กับเราครับ พระเจ้าทรงให้แผ่นดินเต็มไปด้วยสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างครับ แล้วก็เลยพูดถึงทะเลครับสิ่งที่มีในทะเลนะครับสิ่งมีชีวิตทั้งเล็กและใหญ่นะครับ สิ่งทั้งหมดนี้แหงนหน้าหาพระเจ้าครับและพระองค์ประทานอาหารให้แก่มันตามเวลา พระคัมภีร์พูดต่อไปครับว่าเมื่อพระเจ้าประทานให้มากเกินไป เมื่อพระเจ้าประทานมันก็เก็บไปครับมันก็เก็บไป เมื่อพระองค์แบพระหัตถ์ออกมันก็อิ่มหนำด้วยของดีครับเมื่อพระเจ้ายื่นให้มันก็อิ่มหนำด้วยของดีครับแต่เมื่อพระเจ้าซ่อนพระพักตร์ครับเป็นไงครับ มันก็ลำบากใจครับและเมื่อพระองค์เอาลมหายใจไปมันก็ตายครับและกลับเป็นผงคลี พระองค์ทรงส่งลมหายใจของพระองค์ออกไปมันก็ถูกสร้างขึ้นมาครับ สิ่งมีชีวิตหมดเริ่มต้นมาจากพระเจ้าครับ และพระองค์ทรงเป็นผู้ ประทานลมหายใจให้กับสิ่งมีชีวิตครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์เราด้วยครับมนุษย์เราเกิดมาจากผงคลีพระเจ้าทรงปั้นขึ้นมาพระเจ้าใส่ลมปราณของพระองค์เข้าไปครับทำให้เรามีชีวิตอยู่ และวันนี้พระเจ้าทรงประทานอาหารให้กับเราตามเวลาครับ ถ้าเรามีเงินเราไม่สามารถจะซื้ออาหารได้เราก็ไม่มีอาหารจะทานนะครับ พระเจ้าทรงให้น้ำให้แผ่นดินให้เกิดพืชผักให้สัตว์เหล่านั้นได้กินพืชผักเหล่านั้นและเป็นอาหารมาถึงเรา ทุกชีวิตเหลียวหาพระเจ้าครับและพระเจ้าประทานอาหารให้ตามเวลาครับ พี่น้องครับวันนี้พระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับคุณครับ พระองค์จะบอกคุณว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลครับแม้แต่ชีวิตของเราครับ แม้แต่ชีวิตของคุณครับ ลมหายใจของคุณ ก็อยู่กับพระเจ้าครับ เมื่อพระองค์ใส่ลมหายใจเข้ามาเราก็มีชีวิตครับเมื่อพระองค์เอาลมหายใจไปจากเราเราก็ตายและกลับไปเป็นผงคลีครับ สิ่งมีชีวิตทุกอย่างด้วยครับ สิ่งเหล่านั้นก็เลยแงนหน้าเงยถึงพระเจ้า มองหาพระเจ้าครับพระเจ้าเป็นผู้ประทานอาหารให้กับสิ่งเหล่านั้นตามเวลาครับ พี่น้องครับ นั้นมาถึงพวกเราแล้วครับ หน้าที่ของพวกเราครับข้อ34บอกงี้ครับว่าการภาวนา ครับ ข้อ33บอกครับเรามีชีวิตอยู่ตราบใดเราจะร้องเพลงครับถวายพระเจ้าครับ เราเป็นอยู่ครับเราจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าครับ การร้องเพลงเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราขอบคุณพระเจ้า การเป็นพยานครับการพูดเรื่องของพระเจ้าครับเป็นงานหลักของเราครับเราจะพูดเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นได้ฟังได้ยินครับ ถ้าคุณรู้จักคน 2-3 คนครับพระเจ้าใช้คุณในคน 2-3 คนนั้นแหละครับ ที่คุณจะมีโอกาสได้เป็นพยาน หรือคุณจะร้องเพลงขอบคุณพระเจ้าก็ได้ครับ และนี่เป็นสิ่งที่เราทำกันในการนมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับเรามาคริสตจักรเราเองร้องเพลงถวาย แด่พระเจ้าเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยคำพยานของเราครับและชีวิตของเรา เพราะว่าในที่สุดครับคนบาปจะถูกผลาญเสียจากแผ่นดินโลกเขาจะถูกทำลาย เราจึงมีหน้าที่ต้องบอกคนเหล่านั้นครับให้เขากลับใจใหม่มาถึงพระเจ้าครับ และตัวเราเองครับเป็นไงครับ เราก็ถวายสาธุการแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเราครับด้วยคำพูดของเราครับในที่สุดจบบทนี้บอกว่าสรรเสริญพระยาเวห์ครับ สรรเสริญพระยาเวห์ก็คือคำว่า ฮาเลลูยาครับ ฮาเลลูยา ยามาจากยาเวห์นะครับ ชีวิตของเราเราจึงบางทีเราก็พูดคำนี้ครับฮาเลลูยาเราก็ร้องเพลงคำนี้ครับฮาเลลูยา แต่นั่นคือการที่มีชีวิตของเราเป็นที่สรรเสริญพระเจ้าครับ พี่น้องครับวันนี้พระเจ้าดูแลเราครับพระเจ้าให้ชีวิตเราครับ และคุณยังมีชีวิตอยู่ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่คุณจะสรรเสริญพระเจ้าครับ พี่น้องครับหลายคนอาจจะคิดข้ามขั้นตอนไปนะครับเขาบอกว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้พระเจ้าครับถูกต้องครับ แต่รับใช้พระเจ้าของเราคืออะไรกันครับ อาจจะไม่ต้องไปทำงาน ในคริสตจักรนะครับหรือว่าพยายามสร้างคริสตจักรขึ้นมา แล้วก็ให้ เรียกสิ่งนั้นว่าการรับใช้พระเจ้าครับการรับใช้พระเจ้าก็คือการที่ชีวิตของคุณเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับ วันนี้คุณจะไปที่ไหนก็ได้ครับและถ้าคุณไม่มีที่ไปครับมาที่ Happy Rock นี่ครับชีวิตคุณจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ครับคุณเขียนคอมเมนต์เข้ามาครับ พระเจ้าหนุนใจอะไรคุณครับถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยข้อเขียนคุณครับถ้าคุณมีโอกาสมากกว่านะครับอัดคำพยานคุณมาครับเป็นพยานขอบคุณพระเจ้าครับ ถ้าคุณไม่มีโอกาสจะอัดคำพยานหรือเขียนคำ สรรเสริญพระเจ้า 2-3 คนที่คุณรู้จักครับ เป็นพยานขอบคุณพระเจ้าให้คนเหล่านั้นได้ฟังครับ ดำเนินชีวิตทุกวันครับให้คนเหล่านั้นได้เห็นครับแต่ถ้าคุณรู้จักคนมากกว่านั้นครับดีครับ ดำเนินชีวิตให้คนอีกหลายหลายคนได้เห็นพระเจ้าในตัวคุณครับ นี่คือการที่คุณได้ถวายสาธุการแด่พระเจ้าครับ ดังนั้นคำถามเหมือนที่บางคนได้ถามผมนะครับว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรครับ เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตสรรเสริญพระเจ้าครับ และนั่นก็รวมถึงการรับใช้พระเจ้าด้วยครับ เวลาเรามีลูกครับ เราอยากให้ลูกเราเป็นไงครับ ให้ลูกเราเป็นคนดีครับมีงานทำครับมีชีวิตที่ทำไมครับทุกคนเห็นแล้ว โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเขามาครับมีชีวิตที่ใครเห็นก็ชื่นชมครับแล้วก็ได้มาสามารถที่จะ ขอบคุณ เยินยอ พ่อแม่คนดูแลเขาครับชีวิตของเราก็เหมือนกันครับเรา เกิดมาเรามีอาหารการกินเราได้รับการดูแลจากพระเจ้าเพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้คนที่เห็นชีวิตของเราครับสรรเสริญพระเจ้าของเราครับ เยินยอพระเจ้าของเรายกย่องพระเจ้าของเราครับดังนั้นชีวิตของคุณชีวิตของผมมีหน้าที่ที่จะสรรเสริญพระเจ้าครับ ดังนั้นทุกอาทิตย์เราจึงเข้ามาเพื่อจะสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าด้วยกันครับเราจึงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เราจึงอยากจะสรรเสริญพระเจ้าครับ เวลานี้ให้เรามีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานอาหารให้กับเรา ถึงแม้เราจะไปทำงานนะครับแต่พระเจ้าเป็นผู้ประทานอาหารในที่สุดแล้ว สิ่งที่เราได้รับก็มาจาก ดิน ต้นไม้สัตว์ ทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ด้วยชีวิตของเราที่จะเป็นเครื่องมือในการสรรเสริญพระองค์ ให้เรามีโอกาสได้สรรเสริญพระองค์ด้วยการงานที่เราทำด้วยชีวิตที่เราใช้อยู่ในวันแต่ละวัน ด้วยการดำเนินชีวิตของเราที่คนที่เห็นเราจะ ขอบคุณพระเจ้าจะสรรเสริญพระเจ้า คนที่รู้จักเราจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานอาหาร เป็นผู้ดูแลเราและเราจึงมีชีวิตที่สรรเสริญพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ด้วยชีวิตของเราในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้คุณได้ใช้ชีวิตสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงดูแลคุณหรือยังครับ และเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ